เอาลูกออกมาแล้วเหรอ ลูกตัวโตแล้ว มีสองตัว ชูก้าไรเดอร์ ออกลูกสองตัวจ้า เอาเอาเฮ็ดอิหยังกันล่ะวะที่นี่ อ้าบ่ออกจากกระโปงบักพร้าวจักเที่ย ยามกินผลไม้เอาข้าวให้กินจั่งพากันลงมากิน เอาเอามากินข้าวหน่อยเร็ว ลงมากินข้าวหน่อยเร็วลูกเร็ว บ่ยอมลงมาเลย อ้าว อีกตัวหนึ่งกำลังกินข้าว กำลังกินผลไม้อยู่ กำลังกินผลไม้จ้า